นะครับวันนี้จะพามาเบิ่งหนูที่ ลูกค้าได้จองไว้มัดจำไว้นะครับ แล้วก็ หนูที่เตรียมไว้ที่รอลูกค้าครับมาเบิ่งบ่อแรก บ่อเขาคู่ไว้ครับ อันนี้ ชุดนี้ลูกค้าจองไว้ชุดที่เขาจองไว้ นี่รอส่งวันเสาร์ครับ อันนี้อีก เอ่อหกคู่นัดรับ หกคู่เขาจองไว้นี่ก็จอง นี่ชุด มีชุดสามตัว ผมนี่จะไปเคลื่อน อุบลรัตน์นะครับ แล้วก็ อันนี้คู่นี้ คู่ คู่นี้ชุมแพ นี่ชุมแพ ชุมแพ นี่ครับเขาคู่ไว้รอลูกค้า ครับมื้อนี้ก็ หนูที่เขาคู่เขาโซนไว้จะเป็นโซนนี้นะครับที่เตรียมไว้รอลูกค้าครับ คือสามารถ มาเลือกสีเอาได้เลยว่ามักชุดใดคู่ใด คือเตรียมไว้ให้เขาคู่ไว้ให้ไว้รอเลยครับ จะไปเบิ่ง แต่ละบ่อเลยครับ ถ้าสนใจครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็เพจหรือเฟซไว้ไว้ให้อยู่หน้าจอนะครับ